สวัสดีค่ะ ดิฉันกิ่งดาวอาจคงหาญนะคะ เจ้าของแปลงโคกหนองนาโมเดลของหมู่หก ตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อันนี้ที่มาชมตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่โคกหนองนาโมเดลในจำนวนหนึ่งไร่นะคะค่ะ อันนี้จะเป็นการออกแบบเองนะคะ ภายใต้ของพัฒนาชุมชนค่ะ เริ่มขุดเริ่มโครงการนี้เป็นเดือนเมษายนนะคะ สองห้าหกสี่ นะคะ ตัวนี้ อย่างที่บอกไปว่าตัวโคกหนองนาโมเดลของเราเนี่ยจะมีไม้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 พืชเศรษฐกิจนะคะ ของเราที่ปลูกนะคะ เราจะปลูกประดู่ปลูกต้นสักนะคะ ปลูกยางนานะคะ แล้วก็มีพวกปลูกเอ่อ ตะพีเขาควายนะคะ เราจะปลูกไม้ที่เป็นไม้ไม้ไว้ใช้นะคะ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็จะมีปลูกพวกไม้ผล ไม้ผลของเราก็จะมีพวกมะม่วง มีอะโวคาโด มีชมพู่นะคะ แล้วก็มีความหลากหลายอยู่ มีขนุน มีมะละกออะไรต่างๆ หลังจากนั้นเราก็จะมีปลูกไม้ไว้ใช้ด้วยด้วยไว้ไว้ไว้กินยอดนะคะ แปลงโน้นนะคะอันนั้นจะเป็นพวกไว้กินยอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมันปูพี่พี่ลังกาสาสเมะมะตูมแขกอะไรเงี้ยนะคะ เราก็จะปลูกโดยที่ทุกแปลงเราจะมีพี่เลี้ยงด้วยกล้วยนะคะ แล้วเราก็จะปลูกไม้หอมของเราไว้ด้วย ค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของพืชผักสวนครัวนะคะ พืชผักสวนครัวที่ลงของโคกหนองนาของเราเนี่ย เราจะเลือกจากพื้นฐานที่เราเป็นคนชอบกินอะไรนะคะ อย่างนี้ซุ้มบวบ ซุ้มบวบตรงนี้ก็ด้วยความที่ว่าพื้นที่ตรงนี้มันน้อยนะคะ เราก็ปลูกปลูกให้มันเกิดประโยชน์แล้วก็ทำซุ้มนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีฟักทองอยู่ด้านล่างค่ะ แล้วก็มีในส่วนของแตงกวาอยู่ข้างล่าง แล้วก็แซมข้างๆนะคะของหนองเนี่ยเราจะปลูกตะไคร้นะคะ เพื่อที่จะรักษาหน้าดินแล้วก็ห่มฟางนะคะ ห่มฟางด้วยรักษาดินนะคะ ค่ะในนามของเจ้าของแปลงโคกหนองนาโมเดลนะคะ ก็อยากให้ตรงเนี้ยเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะมาลองดูว่าก่อนที่จะปลูกก่อนที่จะเริ่มการทำเกษตรเนี่ยนะคะ ที่ดูจากคลิปวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยแต่มาดูของจริงจากแปลงของเราได้ โซนข้างๆตรงนู้นนะคะ ริมริมขอบที่ระหว่างขอบมีต้นสักแล้วก็มีต้นกล้วยก็จะเป็นพวกขนุนน้อยหน่าส้มโอค่ะ ตัวนู้นก็จะมีพันไม้ป่าเข้ามาด้วยเหมือนกันค่ะ ค่ะถ้าถามว่าอนาคตอยากให้โครงการตรงนี้ต่อเนื่องยังไงนะคะ ก็คือจริงๆแล้วใจจริงอ่ะอยากให้เอ่อชาวบ้านใกล้ๆตรงนี้แหละค่ะครอบครัวข้างๆพื้นที่ข้างๆเนี่ยหันมาปลูกนะคะ หันมาปลูกพืช หันมาทำพืชเศรษฐกิจพอเพียงมากกว่าการทำนาค่ะ เพราะว่าการทำนาบอกเลยตรงๆว่าก่อนหน้านี้ที่หนูเปลี่ยนแปลงตรงนี้เพราะว่าการทำนาของเขาเขาใช้สารเคมี หนูไม่ต้องการให้ชุมชนของหนูตรงนี้ได้รับสารเคมีสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างค่ะญาติพี่น้องหนูเนี่ยตอนนี้คือก็ป่วยเป็นโรคหลายๆคนมาจากการที่เขาใช้สารเคมีในการทำเกษตรอะค่ะ ค่ะดาวต้องขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ที่นำโครงการดีๆ แบบนี้นะคะมาสู่ภาคประชาชน เพราะว่าเราดาวเนี่ยเพิ่มความรู้จากการที่เข้าไปอบรมโคกหนองนาโมเดล และได้นำกลับมาใช้จริง แล้วก็มีการสร้างเครือข่ายให้ดาวด้วย จากที่ว่าดาวก่อนนั้นคือทำแค่คนเดียวตอนนี้ดาวสามารถทำร่วมกับพื้นที่ในชุมชนถึง สี่สิบ ชุมชนนะคะ ที่เขาทำตัวโครงการโคกหนองนาโมเดลตรงนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไม้ใต้ดิน แม่หนองน้ำยังเป็นที่ทำกิน กุ้งหอยปูปลามีสิ้น มีพืชน้ำได้ชื่นใจ